สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดน่านนะคะ ก็จะมาติดตามผลการดำเนินงานของกขคจนะคะ กองทุนหมู่บ้านที่บ้านปูดูนะคะ ก็ในส่วนของบ้านปูดูนะคะ ก็จะอยู่ด้วยกันทั้งหมดมีอยู่เขาสามลูกนะคะ ก็ลูกแรกนะคะจะเป็นด้านนี้นะคะ ก็จะห่างจาก นี่นะคะ ก็จะมีเขาลูกที่หนึ่งลูกที่สองส่วนวันนี้สำหรับวันนี้ที่เราจะไปคือลูกนี้นะคะ ลูกที่สามค่ะ ถ้ายังไงก็เดี๋ยวเราไปที่บ้านปูดูด้วยกันนะคะ
นะครับ วันนี้ขออนุญาตไปพื้นที่นะครับ
ไปเลย อยู่สำนักงานเลยไปไม่ดีเลยเมาก็มา
พัฒนากรหนุ่มดุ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 มเดินทาง เส้นทางสายนี้พลีเพื่อมวลชน แม้ยากลำบากเพียงใดเอาใจสู้ทน หมู่บ้านตำบลทุกแห่งหนบนแผ่นดินไทย พัฒนากรเราหนักเบาเราสู้ไม่ถอย ด้วยมวลชนคอยรอคอยหนทางแห่งฝัน พัฒนาชุมชน พวกเราทุกคนยึดมั่น ก้าวไปพร้อมกันสร้างความฝันให้เป็นความจริง ทำงานงานก็ทำเหมือนกัน ไม่เคยคิดฝันสองคันกับเขาสักที และไม่เคยน้อยใจวาสนาที่มี เพราะยังโชคดีมีพี่น้องของเราเข้าใจ สโลหน่อยพัฒนากรน้อย วันนี้เราไปพื้นที่กันนะ ช่วยเกษตรเกษตร หมอหมอ ทำงานงานก็ทำเหมือนกัน ไม่เคยคิดฝันสองคันกับเขาสักที และไม่เคยน้อยใจวาสนาที่มี เพราะยังโชคดีมีพี่น้องของเราเข้าใจ พัฒนากรหนุ่มดุมดุมเดินทางต่อไป จุดมุ่งหมายรับใช้ปวงประชาชน แม้ในเส้นทางอ้างว้างและดูมืดมน เพื่อผู้ทุกทนบนแผ่นดินถิ่นควานทอง เพื่อผู้ทุกทนบนแผ่นดินถิ่นควานทอง